สาวกเจ้ากระต่ายน้อยทั้งหลาย อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube dollar rabbitry และ Facebook dollar rabbitry ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ dollar rabbitry นำเสนอ วิธีการเก็บรักษาหญ้าทิมโมธีเก็บอย่างไรให้คงความหอมสด และก็ชวนน่ากินอยู่ตลอดเวลา มันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากทีเดียวนะคะ ที่เพื่อนๆละเลยแล้วก็หลงลืมกันไป แอนเชื่อว่ายังมีอีกหลายๆบ้านนะคะ ที่ยังคงเก็บหญ้าเอาไว้ในถุง แบบนี้มันจะทำให้ความสดของหญ้านะคะ หรือความหอมเนี่ยลดน้อยลงไปเรื่อยๆ จึงทำให้เจ้ากระต่ายน้อยของเราเนี่ยไม่ชอบกินหญ้า เพราะว่ามันไม่อร่อย เหนียวไม่กรอบไม่หอมนั่นเองค่ะ การเก็บใส่ถุงในแต่ละครั้งบางครั้งเราอาจจะปิดปากถุงไม่สนิท จึงทำให้มีลมเข้ามีความชื้น แบบนี้แหละค่ะทำให้หญ้าเสื่อมสภาพไว เพราะฉะนั้นแล้วแอนจึงอยากแนะนำให้เพื่อนๆหันมาเก็บหญ้าทิมโมธีใส่ในกล่องแบบนี้ค่ะ อาจจะเป็นกล่องทัพเปอร์แวร์หรือกล่องสูญญากาศที่ป้องกันลมเข้าแบบนี้ มันจึงทำให้หญ้าของเราคงความหอมใหม่ สดกรอบแบบนี้อยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ทำให้เด็กๆที่บ้านมีความอยากกินกันตลอด ใครที่กำลังเก็บหญ้าใส่ถุงอยู่ แนะนำให้เปลี่ยนมาใส่กล่องแบบฟาร์ม dollar rabbitry ดูนะคะ รับรองค่ะ เด็กๆจะกินหญ้าไปได้อีกนานเลย และไม่เสียของด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามช่อง dollar rabbitry นะคะ สำหรับคลิปหน้าอยากให้แอนอัดคลิปวิดีโอในเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ตามช่องดอนย่าดาวินชีด้วยค่ะ